ยังไงพอกันถ้าแมวได้
ฝั่งของรุ่งกิจบอลรุ่งโรจน์ครับสวัสดีครับรุ่งกิจครับสวัสดีครับอ่าเป็นไงน้องชาย
ก็ <laughs> พูดไม่ออกครับ
เสียดาย
ถามปากถามว่าการชกยังไงชนะด้วยมวยอย่างนี้
ก็พูดไม่ออกครับก็รอเชียร์กันไฟต์ต่อไปครับ ก็ อยู่ที่กรรมการเขาครับ
อ่าพูดถึงรูปเกมวันนี้หน่อยมันมันยากง่ายยังไงเราเล็กกว่าเขาเยอะเลย
ใช่ครับก็เล็กกว่าเขาเยอะส่วนสูงน้ำหนักก็เป็นรองพี่เขาอยู่แล้วครับก็
เออ
ต้องทำใจกัดฟันเดินครับไฟต์นี้
ต้องเดินใช่ไหม
ถ้าถอยก็รับอาวุธพี่เขาเต็มๆครับก็กัดฟันเดิน
อืม ครับ ยกห้าหมดยกห้ารู้สึกไงตอนนั้น
ก็รู้สึกว่าตัวเองชนะครับก็
หน้าผ่านใช่ไหม
ครับผม
ดูเหมือนว่าอืม
ตีตีนั้นคิดว่าชัดเจนเลยไหมคิดว่า
ครับผม
มีซ้ายใช่ไหม
ชัดเจนนะ
ครับ
เน้นๆเลยอืม
แล้วจังหวะที่เราไปรัดใต้ปีกลงเอวมันมัน
เพราะพี่เขาตัวใหญ่ครับก็ถ้าไปขึ้นแขนสู้กับพี่เขาก็เสียเปรียบสู้
อ่า อ๋อสู้กำลังสู้สู้กำลังไม่ได้อยู่แล้ว
สู้แรงเขาไม่ได้ครับพี่เขาตัวใหญ่ครับ
อ๋อเราเราเตรียมมาใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับครับ
ก็
อ๋อ
แล้วมันมันเป็นยังไงเวทนี้มันมันเยอะไปมากไหมตอนเรา
ใหญ่ใหญ่ครับใหญ่
ร้อยสี่สิบครึ่งเนี่ย
ใหญ่ครับ
เรามันต้องต้องเวทไหนครับ
ผมเหมือนไม่ทำเลยครับทำแค่วันเดียวน้ำหนักครับ
เหรอ เหรอโอ้โหจะต่อยได้ขนาดนี้ก็สุดยอดนะ
ทำแค่วันเดียว
อย่างนั้นต้องสักเท่าไหร่เนี่ยที่เรา
ร้อยสามเจ็ดผมยังทำได้ครับไฟหน้าต่อยร้อยสามเจ็ดกับซุปเปอร์เล็กครับ
สามเจ็ด
อ๋อ
ที่ปัตตานีครับ
สามเจ็ดยังทำได้
น้ำหนักที่คิดว่าดีที่สุดก็คือร้อยสามเจ็ดป่ะตอนนี้
ร้อยสามแปดครับร้อยสามแปดสามเจ็ดนั่นบีบลงไปนิดนึงครับ
สามแปด อ๋อแต่ถ้าสามแปดนี่ดีที่สุดเลย
เออเออแล้วถ้าเกิดเขาจัดอีกสักไฟต์อะเวทเนี้ยชูเจริญ
ก็แล้วแต่น้ำมิตรครับน้ำมิตร
อ๋อแต่ว่าไฟต์ต่อไปเจอซูเปอร์เล็กร้อยสามเจ็ด
ผมนะ ครับผม
ที่ปัตตานีใช่ไหมฮะ
ปัตตานีครับ
อ๋อวันนี้มีอัดฉีดไหมอ่ะเขาอัดฉีดไหม
ต่อน้ำมิตรอาชีพสองมือครับแล้วชนะ
ถ้าชนะก็น่าจะมีเพิ่มอะเนาะ
ครับผม
เออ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  อ่ะอยากจะขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ค่ายมวยยุทธรักษ์มวยไทยแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี นุ่งกิจครับก็ไฟนี้ก็ ก็ทำเต็มที่แล้วไฟหน้าก็ดูกันเชียร์กันต่อไปครับก็จะทำให้ดีกว่าเดิมครับ
เออเจอซูเปอร์เล็กเอาพูดถึงซูเปอร์เล็กหน่อยยังไงนี่
ก็เคยแพ้พี่เขามาสองครั้งครับก็
สองครั้งแล้วเหรอ
ครับผมก็จะเตรียมตัวให้ดีกว่านี้ครับก็ลองดูอีกไฟครับ
ลองดูอีกสักไฟต์แต่เวทนี้เราน่าจะไหวอยู่
ครับผม
ใช่ไหมโอเคขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ครับ